ผมเป็นผู้ไล่ลำดับให้จุดแล้วครับท่านรัชตะโซลาร์เซลล์ รับประกันคุณภาพโดยทีมงานลูกผู้ชายขายน้ำ
รัชตะโซลาร์เซลล์นะครับกำลังจะจุดแล้วนะครับ
ราคาคุยปีนี้คุยเอาไว้ว่า ขึ้นเหมือนเดิม ขึ้นแล้วครับรัชตะโซลาร์เซลล์
ว่าจะ
ขึ้นแบบสวยงามครับ เรามาดูรอดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ค่ะในงานประเพณีบุญบั้งไฟของเรานะคะ
นะครับ ดูว่า
หลายๆท่านที่เขาเข้ามาเยี่ยมชมในบุญบั้งไฟแห่งนี้นะคะ
โอ้กำลังกลางออกแล้ว
อาจจะเห็น มีพี่น้องเอาดอกไม้ไป
อ้าว
เพื่อที่จะ
ร่มกางสมบูรณ์ครับท่าน
พี่น้อง
กลางสมบูรณ์มากนะครับแต่ว่าตกบ่ไกลนะครับบั้งนี้ ใกล้ๆเลย
เข้าต่อเลยนะครับ
ซูม
ลำดับต่อไป เทพเทวาเหินฟ้าสองครับเทพเทวาเหินฟ้าสอง ตามด้วยฮอนกฮูกตาโต
ก็ได้ละ
เหมือนจะมาหา
ตกบ่ไกลตกแถวล่างจุด
ประกาศบริเวณลานจุดครับ มีรถท่านผู้ชม มาจากต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับจากสงขลา หมายเลขทะเบียนทพเท่าถอถุง 2017ทอผู้เท่าถอถุง
เนี่ยบอกขั้นนะบอก ตกบ่ไกลนะครับ
2017กรุงเทพมหานคร ขอความกรุณาท่านเคลื่อนรถเดี๋ยวนี้ด้วยนะครับท่านไปจอดอยู่ใกล้ลานจุดไม่เกิน100 เมตรด้วยซ้ำ แจ้งด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยขอบคุณครับ
ก็ไฟนี่ก็บ่รอดเลยนี่ แตกมัน
ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะก็คือหากมีคณะกรรมการของทางวัดนะคะจะมีป้ายติดตรงที่อกนะคะถ้าให้พี่น้องติดกลัดดอกไม้นะคะเพื่อร่วมทำบุญถ้าไม่ใช่
ลมมันใหญ่
ของกุดหว้าเรานะคะจะไม่มีป้ายที่กลัดอกนะคะอาจจะเป็นมิจฉาชีพอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบนะคะอาจจะมีกลุ่มนี้เข้ามาค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมมัน ถึงเป็นวูบวาบวูบวาบไม่โฟกัสตลอดเวลา ไม่ดีเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็เบลอร์เดี๋ยวก็ไอ้นี่ทั้งที่ไม่ได้
เอา
แทนที่จะจับวัตถุทีเดียวแล้วก็มา เห็นไหม ไม่แตะแล้วก็ไม่โฟกัส
ลำดับต่อไปนะครับเทพเทวาเหินฟ้า
สิมาหาเฮาเด้นี่บั้ง
ก็บอกแล้วว่าเหมือนจะมาหา
นะครับ ร่มนี้ ตกนี่ละ ใกล้ๆ ฐานนี่ละ วนไปวนมา เอาตั้งลงก็ได้ ให้ปวดแขน เงยขึ้นสิ
เราก็ไม่เห็น
เอาขาขึ้นอีกนะ เอาขาขึ้นอีก
เราก็ไม่เห็น
เอาขาขึ้นอีก เห็นได้สิ นะครับ ตกบ่ไกลนะครับ ตกหลังฐานป่ายางนะครับ บั้งนี้
ขอขอบคุณไปยังทีมปฐมพยาบาลนะครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เขตพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดหว้า ร่วมด้วยช่วยกันครับ ออกมาให้บริการพี่น้อง ยาดม ยาหม่อง ยาพาราเซตามอลนะครับ ปวดหัวตัวร้อนไม่สบาย แวะไปที่เต็นท์ปฐมพยาบาล และขอขอบคุณไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ สถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์ และหน่วยงานทุกองค์กรทุกภาคส่วนครับ ร่วมด้วยช่วยกัน และขอนำเรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในช่วงนี้เรากำลังทำการแข่งขันจุดบั้งไฟตะไลแสนขึ้นสูง จำนวนทั้งสิ้น 75 บั้ง ขณะนี้ได้ทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 18 บั้งนะครับ ท่านได้จัดเวลาการรับชมเป็นตามระยะที่แจ้งไว้นะครับ ยังพอมีเวลาครับท่าน และในช่วงภาคบ่ายครับ ลำดับการจุดบั้งไฟตะไล 2 ล้าน และตะไล 10 ล้านครับท่าน ลำดับที่ 1 เวลา 13 นาฬิกา ค่ายบั้งไฟสูงเกตสิริแอนเทพพิรุณเฉียดฟ้านะครับ บั้งต่อไป
แม่นบ่
ลำดับที่ 2 14 นาฬิกา ค่ายบั้งไฟเทพดาวเหนือครับ ขนาดตะไล 2 ล้านครับ
มันสิหลุดละ ท่อมันสิยิงมา
และไฮไลท์จุดบั้งไฟตะไล 10 ล้าน
เข้าใจบ่
นัดพบกันที่เวลา
ไปปึ๊บ ท่อมันสิขาดออก มันสิยิง
00 นาฬิกา ค่าย
โซลาร์เซลล์ยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวนี้โซลาร์เซลล์กำลังจะลง
ท่อมันสิพุ่งปักดินเลยเด้
ลำดับที่เข้าไปเดี๋ยวนี้ก็คือเทพเหินฟ้า
จัง
2
ถ้ามันแตกปึ๊บมันสิยิงลงดิน
เทพเหินฟ้า 2 นะครับ
ขึ้นไปปึ๊บลง
เทพเทวาเหินฟ้า 2
ล้มกลางปึ๊บ ท่อมันสิ
ความยาว 3 เมตร
ล้ม
เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้วครึ่ง
นะครับ ลมมาทางนี้
ความยาวของเส้นรอบวงประมาณ
บ่ได้มาก็แชร์ไว้ค่ะ เบิ่งก็ได้
9.42 เมตร ความยาวของร่ม 10 เมตรนะครับ สำหรับเทพเทวาเหินฟ้า
เดี๋ยวเรา
สูตรดินประสิวนะครับ ใช้ปุ๋ยนะครับ สูตรปุ๋ย
ขณะนี้กดบล็อกแล้ว
ผู้ให้การสนับสนุน
ขณะนี้กดจังซี่
หลานทรัพย์บุญคนยืน
ทำไม
กดซ้อนแล้วก็โอเคมันสิบล็อกเลย
มิลินฟาร์ม มิลินฟิล์มรถยนต์
นะครับกำลังจะ
แล้วก็ ทอมรถไถซิ่ง รับประกันคุณภาพโดยช่างแอน
น่าจะลงจะปูนะครับนี่
สถิติปีที่แล้วนี้จือไม่ได้
ในป่านี่เป็นเจ้าคุณ
นี่จังปูนี่ข้างหลัง นี่ซอยเข้าไปข้าง
ราคาคุยไว้ว่า สมหวังตลอดกาล
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ราคาคุยของ
มหรสพพระเจ้า